สวัสดีครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alice Mare อีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Disastre Chalala นะครับในวันนี้นะครับเราก็จะมาเจอไอ้ตู้นี้นะครับเราก็จะไปนาเนียกันนะครับไม่ใช่นะก็ ดูถ้าเป็นตู้ใกล้เป็นตู้สุดท้ายแล้วนะครับที่เราต้องเข้าไปผจญภัยในความฝันนะครับ ก็ อันนี้ก็กลับมาอยู่ในห้องของเราอีกแล้วนะครับในโลกของในโลกเดิมนะครับน่าจะเป็นโลกความจริงนะครับก็ สวัสดีเลตตี้เขาบอกว่าเอเลนก็บอกว่าอยากเล่นไหมฉันฉันก็รู้ว่าเราได้เล่นกันไปแล้วแต่เรายังไม่ได้วิ่งไล่จับกันเลยนะงั้นมาเล่นกันเถอะโอ้แต่คุณครูจะอารมณ์เสียนะคุณครูจะโกรธแน่เลยถ้าถ้าเราเล่นกันอ๋อลิกก็เหรอเขาหลับอยู่อ๋อฉันอ๋อจะเจ๋งมากเลยถ้าฉันเล่นกับลิกด้วยได้ ก็ดูเหมือนนะครับมันลิกลิกไอตัวคนผู้ชายนะครับที่เขาบอกว่าเป็นเพื่อนเป็นร่างแยกอะไรของเขานั่นนะครับก็ไม่อยู่จริงๆนะครับก็อาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่เขาจินตนาการขึ้นมาจริงๆก็ได้สวัสดีเชลซีโอ้เอเลนสวัสดีอากาศดีนะ อ่าพระอาทิตย์ยังอุ่นแล้วก็ดีอยู่ในตอนที่เธอมานะเอเลนแต่ตอนนี้มันก็เริ่มหนาวแล้วโอเคก็อ่ามันช่วยนะถ้าเธอจับเอาเท็ดดี้ของฉันสักตัวหนึ่งไปกอดอยากเอาอยากยืมไปสักตัวหนึ่งไหมอีฮิฮิฮินะครับ เชลซีก็ยังดีเอ่อไม่รู้สิครับก็ยังกวนตีนเช่นเคยนะครับว่าสวัสดีเจ้าชัวนายเอ่อกวนตีนที่สุดในเกมนี้แล้วว่าอะไรเอ่ย คุณครูเอ่ออ๋อคุณครูมีที่นอนอยู่ในห้องเขาแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะชอบนอนในโซฟาในห้องสมุด เขาตอนนี้ต้องหนาวแน่เลยมีอะไรไม่ได้ใส่อะไรเลยนะนอกจากนอกจากแจ็คเก็ตตัวเดียว <laughs> ดังนั้นฉันก็เลยจะจับกบจำนวนมากเข้าไปยัดไว้ด้วยเอาไว้กับเขา <laughs> โอเคเขาบอกว่าอาจจะไม่พอเพราะกบมันตัวเล็กเฮ้ยอเลนช่วยหน่อยสิเขาก็บอกว่าอย่ามองหน้าเขาอย่างนั้นสิฉันก็แค่กวนตีนมึงเล่นเฉยๆแต่มันก็หนาวนะเออก็ดีนะครับก็ยังกวนตีนอยู่เหมือนเดิมนะครับสุดิสเตล ก็ยังจุดๆๆอีกเช่นเคยนะครับก็ดูเหมือนในโลกความเป็นจริงนะครับก็ทุกคนก็ยังอยู่ดีมีสุขนะครับไอ้นี่ใครเนี่ยครับผมไม่ค่อยแน่ใจว่านี่คือใคร เขาบอกฉันน่ะเหรอฉันทำงานในโรงพยาบาลแต่ฉันมีความสุขมากกว่าฉันชอบเล่นสนุกกับพวกเธออ่านั่นก็นั่นก็ทำงานน่ะแหละของสำหรับฉัน โอเคแต่มันจะทำ มันทำให้เล่นแล้วสนุกยิ่งขึ้นอะไรของมึงเนี่ยเขาบอกว่าพวกเธอชอบเล่นใช่ไหมล่ะเพราะว่า <laughs> พวกเธอไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือ โอเคแล้วก็เขาบอกว่าเอ่ออย่าฝืนเขามากเกินล่ะ ตอนนี้เขาเอาแต่นอนอยู่ในแลบไม่ได้ออกกำลังกายมาเป็นปีแล้ว ฉันสามารถเอาชนะเขาได้ในการเดินอ่าในการเดินแข่งกันอ่าล้อเล่นน่ะอย่าโกรธแล้วกันเขาพูดอะไรของเขาไม่รู้นะครับแต่จะให้เดานะครับก็จะพูดถึงคุณครูนะครับซึ่งก็นอนอยู่ในห้องสมุดตรงนี้นี่เองนะครับสวัสดีครับคุณครูเขาบอกหืมอ๋อถ้าอยากเล่นกันก็เอาไว้เล่นพรุ่งนี้แล้วกันฉันมั่นใจว่าเธอก็คงจะเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันนะอลิส ราตรีสวัสดิ์ยังไม่ได้ตอบอะไรเลยนะครับแต่ก็เขาหลับไปเสียแล้ว อืม อันนี้ก็น่าเป็นตู้ของคุณครูนะครับเป็นความฝันของคุณครูแล้วก็ลองเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับเป็นบุคคลที่ลึกลับที่สุดแล้วนะครับในที่นี้นะครับน่าจะลองจากสเตลล่านะครับที่วันๆไม่พูดอะไรเลย เราก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าวัยเด็กของครู มาจากไหนไอ้นี่อะไรเนี่ยอู้มีมนุษย์เยลลี่ด้วยแถวนี้จุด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 โอเคสวัสดีหืมเขาบอกมีอะไรแปะอยู่บนหน้าเขาหรือเปล่า เธอรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าที่นี่คือที่ไหนอ๋ออยากไปห้องถัดไปงั้นเหรออยากได้กุญแจงั้นเหรอดังนั้นช่วยเอาริบบิ้นมาให้ฉันได้ไหมสีแดงจะดีมากฉันจะเอากุญแจแลกกับริบบิ้นเธออะไรฟะ โอเคนะครับสวัสดี อ๋อโอเคเขาคุยกับเราแล้วเขาบอกว่าเล่นเกมด้วยกันไหมฉันเบื่อโอเคอย่าทำแบบเรื่องซอแล้วกันที่ให้ตัดแขนตัดขาโอเคเขาบอกเขาดีใจจังเลยอ่าโอเคก็ได้ให้เธอเลียนแบบเสียงสัตว์ต่างๆที่ฉันจะบอกเธอต่อไปนี้นะ ไม่ไม่มันไม่น่าอายเลยเพราะว่าฉันเป็นคนเดียวที่อยู่ที่นี่มันก็ <laughs> เออเขาบอกดังนั้นก็ไปเล่นกันเลยดีกว่าฉันจะบอกสัตว์อ่าฉันจะบอกโจทย์ครั้งเดียวเท่านั้นต่อหนึ่งคำเอ้ยต่อหนึ่งข้อ เขาบอกว่าแมวหมากบ ก็แมว วูฟ แล้วก็ rabbit ถูกต้องแล้วก็ยังมีอีกวัวแมวกบแมวหมู มอ แมว rabbit แมว โอเคเขาบอกเก่งมากเลยโอเคฉันสนุกมากเลยตะกี้เอานี่ไป เราได้อ่า leg warmer มานะครับซึ่งก็เป็นคล้ายๆเป็นผ้าไว้คลุมขาเวลาหนาวอะไรพวกนี้นะครับมาห้องถัดไปมีอะไรเอ่ยสวัสดีครับเขาบอกอ๋อ อ่าเธอมีอะไร อะไรฟะเขาบอกว่าอ่าเอานั่นมาให้ฉันได้ไหมโอเคฉันหนาวเหลือเกินโอเคก็ได้ครับยังไม่ได้อ่าอ่ายังไม่ได้รู้จักอะไรกันดีเลยนะครับแต่ก็ขอผ้าเราไปชิ้นหนึ่งเอาไปคลุมขาแล้ว เขาบอกว่าอ่าฉันขอเธออย่างได้ไหมอ่าจิกหัวใช้อีกต่างหากเขาบอกว่าไปเอาอ่าซุปร้อนๆมาให้หน่อยได้ไหมอ่าไอ้พวกส่วนผสมอยู่ในครัวหมดแล้วฉันอยากให้อ่ามันร้อนๆหน่อย แล้วก็มันยังมีผักเหลืออยู่นิดนึงก็เอาไปใส่ๆซะนะขอบคุณล่วงหน้าโอเคนะครับก็ไม่ได้ตกลงอะไรนะครับแต่ก็เอาเราไปทำผักกันก่อนดีกว่านะห้องครัวน่าจะน่าใช้ด้วยอันนี้คือห้องครัวนะครับ นี่คือผักนี่คือเห็ดนี่คือผักใช่อ่าหยิบมาเลยผัก อืม เราก็เจอเศษกระดาษ scrap อยู่ในตะกร้านี่ก้นต้นตะกร้านี้นะครับ เขาบอกว่าคนเลวทั้งหลากหลายชวนควรจะถูก เอ็กซ์ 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 ให้หมด แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็จะมีความสุข นั่นคือสิ่งที่แมวพูด ทำไมจึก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 พวกเขาถึงทำอย่างนั้น และ แมวมันได้พูดจริงๆหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ แค่ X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  มัน อ่าตอนนี้ฉันง่วงแล้วราตรีสวัสดิ์ฟังดูน่ากลัวนะครับใครไปอ่าไล่เชือดใครหมดโลกก็ไม่แน่ใจแล้วนะครับหวังว่านั่นจะไม่ใช่ความคิดของคุณครูนะครับเพราะถ้าใช่ก็น่ากลัวมากนะครับ โอเคต้มผักเขาบอกเอ่อต้มอีกแล้วกัน ไม่ต้มแล้วครับ เดี๋ยวเน่า นี่ฝีมือทำอาหาร เขาบอกว่าโอ้โหได้ซุปอ่างดงามมาแล้ว เอ่อโอเคมั้งเราทำเราทำอะไรต่อ มีอะไร โอเคเขาบอกหอมจังเลย โอเคมั้ง มีกาแฟอยู่บนโต๊ะด้วยนะครับ เอากลับไปให้อ่าคนนี้นะครับ ท่าน Commander เบ เอ่อเขาบอกว่าเอ่อเอาซุปมาให้ฉันแล้ว โอ้ ขอบคุณ อ่าซุปมันไม่มีรสชาติเลยอ่าบ่นอีกนะครับซุปฟรียังยังมีหน้ามาบ่นเขาบอกไม่เป็นไรแต่ก็ไม่เป็นไรมันทำให้ฉันอุ่นขึ้นอ่าเพื่อเป็นการขอบคุณเอานี่ไปเอาปากกาไปอันหนึ่งนะครับเขาบอกว่าฉันมีอยู่แล้วอันนึงแล้วฉันเลยไม่ต้องการไอ้นี่แล้วนี่อะไรเนี่ยไฟเหรอเขาบอกมิว <laughs> เป็นแมว ก็เธอเธอมีปากกาไหม เขาบอกว่าโอ้ขอบคุณพระเจ้าโอเคฉันไม่สามารถไอ้แก้ปริศนานี้ได้สักทีมันไม่ใช่หมายความว่าฉันจำเป็นต้องไขมันให้ได้จริงๆแต่มันจะช่วยให้ฉันโล่งใจขึ้นมากเลย เขาบอกว่าอ่ะนะมันก็มีแมวอยู่ประเภทหนึ่งมันเป็นแมวที่แปลกประหลาดมากหลังสิบวันมันจะท้องแล้วหลังจากแปดสิบวันแล้วแปดสิบวันให้หลังมันก็จะมีลูกแมว แล้วอีกสิบวันต่อมามันก็จะท้องอีกทีนะครับดูเหมือน <laughs> ลูกแมวนี่มากเลย แมวเซ็กจัดมากเลยครับแล้วก็เขาบอกในตอนแรกมันก็จะมีลูกแมวแค่สองตัวตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียแล้วก็จะแยกกันอย่างเท่าเทียมเท่าๆกันด้วยเช่นถ้ามีสี่ตัวก็เป็นตัวผู้สองตัวเมียสอง เสร็จแล้วภายในครั้งถัดไปมันก็จะมีสี่มีหกค่อยๆขยายออกมาเป็นดอกเห็ดอย่างนี้นะครับแล้วเขาก็บอกว่าแล้วพวกลูกแมวที่ออกมานะครับหลังจากสี่สิบวันมันก็จะเริ่มมากลายเป็นตัวผู้ใหญ่เต็มตัวนะครับซึ่งก็จะสามารถท้องได้อีกเหมือนกัน แล้วเขาก็บอกว่ามีอ่าฉันมีแมวประเภทนี้ไอ้พิลึกกึกกือพวกเนี้ยตัวหนึ่งแล้วอยู่ตรงนั้นเธอเป็นตัวสีขาวทั้งน่ารักแล้วก็ปุกปุย แล้วก็ถ้าฉันเลี้ยงมันไว้หนึ่งปีฉันจะมีกี่ตัวในตอนจบ เขาก็บอกว่าช่วยบอกฉันได้ไหม อ่าถ้าเธอเข้าใจฉันจะพยายามอย่างเต็มที่ด้วยเหมือนกัน อ่าแล้วก็กลับมาอีกครั้งนะครับไอ้เหี้ยนี่มันดักควายหรอครับก็อ่าอย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกเลยครับไม่ต้องอ่านโจทย์ใหม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องอ่านโจทย์ใหม่เลยครับคำตอบก็คือคำตอบคืออะไรรู้ไหมครับคำตอบคือหนึ่งครับ เขาบอกโอ้จริงด้วยเธอถูกเธอเธอพูดถูกแล้วทำไมทำไมตัวเดียวอ๋อเข้าใจแล้วเพราะว่าแมวนะครับมันไม่สามารถท้องได้ถ้ามันไม่มีคู่หูของมันนะครับหรือมันไม่มีตัวผู้อะครับ เขาก็บอกโอเคฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะแล้วเอาไอ้นี่ไปละกันอยากได้นี่ไหมมันไม่เป็นไรเลยเธอเอาไปอ่ามันไม่เป็นไรเอาไปเลยอู้เราก็ได้ริบบิ้น เขาบอกว่าอ่าตะกี้เขาบอกว่าจะเอาไป ให้ฉันให้ฉันใส่ให้เธอดีไหมเขาก็บอกว่าอ๋อฉันแค่ล้อเล่นเฉยๆฉันรู้ว่าอ่าพี่สาวของฉันได้อ่าขอให้เธอทำนู่นทำนี่ให้แล้วอ๋อเป็นเธอเป็นช่างเป็นเด็กส่งของจริงๆเลยใช่ไหมเออตูดหมึก ไม่รู้เขาชมหรือเขาด่านะครับก็เราได้ริบบิ้นมาแล้วนะครับก็เอาไปให้นี่ดีกว่าไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ อ่าเขาบอกว่าเจ๋งมากเลย เธอเอามาแล้ว โอเค ขอบคุณมาก เพราะฉันชอบทำริบบิ้นหายบ่อย อ่า นี่กุญแจตามที่สัญญาไว้ โอเค เขาบอกอ๋ออยากได้นี่เหรอ มันไม่ค่อย อ่า มัน มันใช้เขียนไม่ได้เท่าไหร่ เพราะว่าปากกาของฉันไม่สามารถเขียนลงบนนี้ได้ เราก็ได้โน้ตบุ๊ก scrap มาอีกอันหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าแมลงบินรอบๆตัวฉัน ในขณะที่ฉันเดินไปตามพื้น เก้าอี้พูดได้ ฉันค่อนข้างตกใจ เจ้าแมวมันเห็นแล้วมันก็ขำยังกับคนบ้า ทุกอย่างมันประหลาดขึ้นไปหมดเลย หลังจากที่ฉันเปิดประตูบานนั้น ฉันไม่รู้แล้วอันไหนคือสิ่งที่แปลกประหลาด มันคือฉัน หรือมันคือโลกนี้กันแน่ อ๋อ ฉันก็แค่ไม่รู้ ฉันไม่รู้อะไรเลย อืมก็ดูมึนๆงงๆนะครับ แต่ก็อย่างน้อยไม่ dark เท่าของสเตลล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ที่แบบ dark นรกแตกไปเลยนะครับ ที่แบบตายกันหาทั้งหมู่บ้านอะไรของเขาครับ สวัสดีครับ นี่คือใครกันแน่ เป็นคนแรกที่ไม่ใช่เงา หน้าเหมือนคุณครูนะ เขาบอกใครกัน เขาบอกอ้อเธอไม่ต้องพูดหรอก เพราะว่าฉันก็จะไม่ได้ ฉันก็จะไม่บอกชื่อฉันเหมือนกัน เธอหลงทางหรือเปล่า อ๋อโอเค แต่ฉันหลง <laughs> เขาบอกว่าฉันเดินตามหาไปทั่วทุกที่สถานที่แห่งนี้แล้ว แต่ฉันก็ไม่สามารถหามันเจอ ไม่รู้หาอะไรนะครับ เขาบอกว่าเธอจะว่าอะไรไหมถ้าฉันมากับเธอ โอเค เขาบอกโอเคขอบคุณ บางทีถ้าหาร่วมกับคนอื่น ฉันอาจจะเจออะไรที่มันแตกต่างก็ได้ เราต้องไปยืมกุญแจทางออกอีกครั้งหนึ่ง มาเราไปหาผู้กำกับกันดีกว่านะครับ director นะครับ อาจจะหมายถึงผอ.ได้เหมือนกัน เขาว่าฉันน่ะเหรอ โอเค อ่า ไม่รู้เรียกฉันอย่างไรก็ตามที่เธออยากเรียก เพราะฉันเกลียดชื่อตัวเอง แต่อย่างไรก็ตามยินดีที่ได้รู้จัก โยโรชิโกะ โอเคนะครับ ก็ไม่รู้สิ เราก็ไปกันต่อ ลองสำรวจดูเรื่อยๆดีครับ ห้องนี้ดูไม่มีใคร <laughs> โอเคนะครับ ห้องประตูบานที่สอง อู้ มีเยลลี่ลอยอย่างนี้อีกแล้ว เขาบอก โอ้ สวัสดี อ่า คุณ คุณครู คุณผอ.นะครับ ฉันอยากไปห้องกลางขอยืมกุญแจหน่อยได้ไหม เขาบอกว่า อ่า เธอไม่ได้ยืมไปก่อนหน้านี้เหรอ ฉันหมายถึงว่า เออ มันก็โอเค แต่ก็เอามาคืนด้วยละกัน อ่า ฉันให้ยืมต่อเมื่อเธอตอบปริศนาของฉัน <laughs> กวนตีนเหลือเกิน ถ้า ถ้าผอ.โรงเรียนผมเป็นอย่างนี้ครับ ก็สนุกกว่านี้ขึ้นเยอะ ก็ อ่า ถ้ามีแอปเปิลร้อยลูก แล้วก็มีฉันหนึ่งร้อยคน จะต้องใช้เวลากี่นาทีในการกินแอปเปิลทุกลูกนะครับ ก็ อ่า เขาก็บอกว่าให้ทายได้แค่สามครั้ง แล้วฉันจะให้ อ่า ตอบถูกฉันให้กุญแจ เขาบอกว่า อ่า สามครั้ง ห้ามน้อยกว่า ห้ามมากกว่า โอเค ให้บอกคำตอบฉันหลังจากที่เธอรู้แล้ว เขาบอก อืม อยู่ๆเขาก็ทำตัวแปลกๆ ไม่รู้ทำไม อ๋อ ฉันรู้ว่าทำไม เขาบอกว่า โอเค ดังนั้นก็คิดดีๆแล้วกัน เพราะว่าฉันไม่ใช่คนที่ถูกถาม ว้าว โยนขี้ เขาบอกให้เธอคิดแล้วก็ตอบเสียนะ โอเคนะครับมันก็ง่ายนิดเดียวนะครับพวกนี้นะครับหลังจากไอ้ อ่าไอ้คนเลี้ยงแมวแปลกประหลาดนั่นนะครับมันดักควายเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเดานะครับว่าเขาก็จะพยายามดักควายเราอีกนะครับโดยการให้คิดเลขเยอะๆนะครับแต่ถ้ามีคนร้อยคนคนหนึ่งคนกินแอปเปิลหนึ่งลูกใช้เวลาสามนาทีคนร้อยคนแอปเปิลร้อยลูกก็แปลว่าหนึ่งคนกินแอปเปิลหนึ่งลูกอยู่ดีนะครับดังนั้นก็สามนาทีเท่าเดิมเท่าเดิมเขาบอกถูกต้องแล้วครับเขาบอกว่าดังนั้นโอเคอ่าไปเช็คชั้นหนังสือด้านขวาบนสุดหน่อย โอเคแล้วเขาก็บอกว่าโอเคอ่าเธอต้องฟังหัวใจของเธอ ถ้าเธอไม่ฟังหัวใจของเธอจะโจมตีเธอเองอะไรของอะไรของคุณครูนะครับคุณครูวัยเด็กนี่เพ้อฝันจังเลย เขาบอกว่าโอ้มีกระดาษอ่าชิ้นเล็กๆเสียบอยู่ข้างในนะครับเขาบอกให้อ่าหยิบออกมาดูเขาบอกว่าคำถามคำถามที่สอง อ่า <laughs> แย่ครับแทนที่เขาตะกี้เขาบอกเขาให้ตอบคำถามของเขาใช่ไหมแล้วพอเราตอบเสร็จปุ๊บเขาให้มาหยิบตรงนี้นึกว่าเราจะได้กุญแจของเราแล้วไม่ใช่นะครับเจอคำถามอีกคำถามหนึ่ง เขาบอกว่าอ่า มันใช้อ่าตัวเขาสามคนนะครับแล้วก็อ่าใช้สามคนสามนาที เพื่อกินแอปเปิลสามผลนะครับก็ยังเป็นตัวเลขเดิมอยู่ แล้วเขาบอกว่าเอ่ออะไรคือเลขน้อยที่สุดอ่าจำนวนคนน้อยที่สุดที่ใช้ในการกินแอปเปิลร้อยผลในเวลาร้อยนาทีนะครับ <laughs> เขาก็ อ่าเขาบอกว่าทิ้งให้เป็นภาระของเราอีกแล้วนะครับแล้วเขามองบอกมองเข้าไปใกล้ๆก็เจอโน้ตบุ๊กสคราปขึ้นมาอันหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเจ้ามดบอกฉันว่าเจ้ากบน่ะมันแย่ เจ้ากบน่ะบอกฉันมาว่าเจ้าแมวน่ะมันแย่ แล้วเจ้าแมวก็บอกฉันมาว่าไม่กระต่ายต่างหากที่มันแย่ที่สุดในหมู่เราเลยดังนั้นฉันก็เลยจุดๆๆพวกมันซะ อืมอะไรคือ x x x นะครับเป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่มากเลย ก็คำถามที่สองโอเคนี่คือโจทย์นะครับ เขาให้ตอบมาแค่ตัวเลข ก็อย่าถามนะครับว่าผมได้คำตอบมันอย่างไรนะครับแต่คำตอบมันก็คือสี่นะครับแล้วก็เออถูกต้องเออเราก็ไปกันเลยดีกว่านะครับกุญแจใช่ไหมโอเคเอากุญแจนี้ไปเขาบอกโอ้เจ๋งโอเคมันทำให้ฉันตกใจเขาบอกไม่มีอะไรโอเคนะครับไม่มีอะไรก็ไม่มีมาไปกันเถอะเราก็ได้กุญแจห้องกลางมาแล้วนะครับซึ่งก็คือห้องนี้นั่นเองนะครับ โอ เอ็ม จี นี่คืออะไร ก็เป็นว่านะครับเรามาพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับกับอ่า Disastre กับ Alice Mare กับ Alice Mare กับ Disastre โอเคนะครับก็ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับอ่ามีอะไรก็ทิ้งไว้ในคอม